หลายคนไปไม่เป็นแล้วก็เสียกระบวนเลย แต่ว่าตอนนี้กลับมาเล่นในสนามหญ้าจริงที่ทุกคนคุ้นเคย ผมมองว่าโอกาสหลายคนไปไม่เป็นแล้วก็เสียกระบวนเลย แต่ว่าตอนนี้กลับมาเล่นในสนามหญ้าจริงที่ทุกคนคุ้นเคย ผมมองว่าโอกาส ในสนามหญ้าจริงที่ทุกคนคุ้นเคย ผมมองว่าโอกาสในสนามหญ้าจริงที่ทุกคนคุ้นเคย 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 ผมมองว่าโอกาส